บทที่หกสิบสาม หนึ่งในสมัยนั้นบรรดากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และครอบครองแผ่นดินจะวิงวอนขอ พระองค์ให้พวกเขาได้รับการผ่อนผันเล็กน้อยจากทูตสวรรค์แห่งการลงโทษซึ่งพวกเขาถูกส่งไป เพื่อพวกเขาจะได้ล้มลงและนมัสการต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งวิญญาณ และสารภาพบาปต่อพระพักตร์พระองค์และพวกเขาจะอวยพรและถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณ และกล่าวว่าสาธุการแด่พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณและพระเจ้าแห่งราชา และพระเจ้าของผู้มีอำนาจและพระเจ้าของเศรษฐีและพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระปัญญาสามและสิ่งที่วิเศษในที่เร้นลับทุกอย่างคือฤทธานุภาพของพระองค์จากรุ่นสู่รุ่นและสง่าราศีของพระองค์เป็นนิจเป็นนิจ ความลับทั้งหมดของท่านลึกและนับไม่ถ้วนและความชอบธรรมของพระองค์เกินจะคาดคิดสี่บัดนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าควรเชิดชูและขอถวายพระพรแด่องค์จอมราชาและพระองค์ผู้เป็นราชาเหนือราชาทั้งปวงห้าและพวกเขาจะกล่าวว่าอยากให้พวกเราพักผ่อนเพื่อสรรเสริญและโมทนาและสารภาพความเชื่อของเราต่อหน้าสง่าราศีของพระองค์ หกบัดนี้เราปรารถนาที่จะพักผ่อนสักหน่อยแต่ไม่พบเราปฏิบัติตามอย่างหนักและได้รับมันไม่และแสงสว่างก็หายไปต่อหน้าเราและความมืดเป็นที่อาศัยของเราเป็นนิจการเจ็ดเพราะเราไม่เชื่อต่อพระพักตร์พระองค์ไม่ถวายพระเกียรติพระนามพระเจ้าแห่งวิญญาณมิได้ถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่ความหวังของเราอยู่ในทานพระกรแห่งอาณาจักรของเราและในสง่าราศีของเราแปดและในวันที่เราทนทุกข์และลำบาก พระองค์ไม่ทรงช่วยเราให้รอดและเราไม่พบการผ่อนปรนสำหรับการสารภาพว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสัตย์จริงในพระราชกิจทั้งปวงและในคำตัดสินและความยุติธรรมของพระองค์และการตัดสินของพระองค์ไม่เคารพบุคคลและเราล่วงลับไปจากพระพักตร์พระองค์เพราะการกระทำของเราและบาปทั้งหมดของเราได้รับการพิจารณาในความชอบธรรมสิบบัดนี้พวกเขาจะพูดกับตนเองว่าจิตวิญญาณของเราเต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่ไม่ชอบธรรมแต่มันไม่ได้ขัดขวางเราจากการลงมาจากท่ามกลางนั้นไปสู่ภาระของแดนมรณาสิบเอ็ดและหลังจากนั้นใบหน้าของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความมืดและความอัปยศต่อหน้าบุตรมนุษย์ผู้นั้นและเขาทั้งหลายจะถูกขับออกไปเสียจากพระพักตร์พระองค์และดาบจะอยู่ต่อหน้าเขาท่ามกลางพวกเขาสิบสองพระยาเวห์แห่งวิญญาณตรัสดังนี้ว่านี่เป็นกฎเกณฑ์และการพิพากษาเกี่ยวกับผู้มีอำนาจกษัตริย์ผู้มีเกียรติและผู้ครอบครองแผ่นดินต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งวิญญาณ บทที่หกสิบสี่ หนึ่ง สองและรูปแบบอื่นๆที่ข้าพเจ้าเห็นซ่อนอยู่ในสถานที่นั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงทูตสวรรค์พูดว่าเหล่านี้คือทูตสวรรค์ที่ลงมายังโลกและเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่แก่ลูกหลานของมนุษย์และล่อลวงลูกหลานของมนุษย์ให้ทำบาป บทที่หกสิบห้า หนึ่ง สอง ในคราวนั้นโนอาห์เห็นแผ่นดินจมลงและความพินาศใกล้เข้ามาแล้วและเขาก็ลุกขึ้นจากที่นั่นและไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกและร้องเสียงดังถึงอีโนชปู่ของเขา สาม และโนอาห์พูดด้วยน้ำเสียงที่ขมขื่นถึงสามครั้งว่าฟังข้าพเจ้าฟังข้าพเจ้าฟังข้าพเจ้าและข้าพเจ้าพูดกับเขาว่าบอกข้าพเจ้าว่าสิ่งที่ตกลงมาบนโลกคืออะไรที่โลกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายเช่นนี้สี่และสั่นคลอนเกรงว่าข้าพเจ้าจะพินาศไปพร้อมกับมัน ต่อจากนั้นก็เกิดโกลาหลขึ้นบนแผ่นดินและได้ยินเสียงจากฟ้าสวรรค์และข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงอีโนชปู่ของข้าพเจ้ามายืนอยู่ข้างข้าพเจ้าและพูดกับข้าพเจ้าว่าเหตุใดเจ้าจึงร้องหาเราด้วยเสียงอันขมขื่นและร้องไห้หกและมีพระบัญชาออกมาจากที่ประทับของพระเจ้าเกี่ยวกับคนที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกว่าความหายนะสำเร็จได้เพราะพวกเขาได้เรียนรู้ความลับทั้งหมดของทูตสวรรค์และความรุนแรงทั้งหมดของซาตานและพลังทั้งหมดของพวกมันสิ่งที่เป็นความลับที่สุดและพลังทั้งหมดของผู้ที่ฝึกฝนเวทมนต์พลังของคาถาและพลังของผู้ที่สร้างรูปหล่อสำหรับโลกทั้งใบ และวิธีผลิตเงินจากผงธุลีดินและโลหะอ่อนแปดกำเนิดขึ้นในโลกอย่างไรเพราะตะกั่วและดีบุกไม่ได้ถูกผลิตขึ้นจากดินเหมือนอย่างแรกมันเป็นน้ำพุเก้าที่สร้างมันขึ้นมาและมีทูตสวรรค์ยืนอยู่ในนั้นและทูตสวรรค์องค์นั้นเด่นกว่าหลังจากนั้นอีโนชปู่ของข้าพเจ้าก็จับมือข้าพเจ้าและพยุงข้าพเจ้าขึ้นและพูดกับข้าพเจ้าว่าไปเถอะเพราะข้าพเจ้าได้ทูลขอพระเจ้าแห่งวิญญาณถึงสิบครั้งเพื่อสัมผัสความโกลาหลนี้บนโลกและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเพราะความอธรรมของพวกเขาการพิพากษาของพวกเขาจึงถูกกำหนดขึ้นและจะไม่ทรงยึดไว้โดยเราตลอดกาลเนื่องด้วยเวทมนต์ที่พวกเขาได้ค้นหาและเรียนรู้โลกและคนสิบเอ็ดคนที่อาศัยอยู่บนนั้นจะถูกถูกทำลายและคนเหล่านี้ไม่มีที่กลับใจตลอดกาลเพราะพวกเขาได้แสดงให้พวกเขาเห็นสิ่งที่ถูกซ่อนไว้และพวกเขาเป็นผู้ที่ถูกสาปแช่งแต่สำหรับเจ้าลูกชายของข้าพเจ้าพระเจ้าแห่งวิญญาณรู้ว่าเจ้าบริสุทธิ์และไม่มีความผิดจากการถูกตำหนินี้เกี่ยวกับความลับสิบสองและพระองค์ทรงลิขิตนามของเจ้าให้อยู่ในหมู่ผู้บริสุทธิ์และจะรักษาเจ้าไว้ในหมู่ชาวโลกและได้กำหนดเชื้อสายอันชอบธรรมของเจ้าไว้ทั้งเพื่อความเป็นกษัตริย์และเพื่อเกียรติยศอันยิ่งใหญ่และน้ำพุแห่งความชอบธรรมและบริสุทธิ์จากเชื้อสายของเจ้าจะดำเนินต่อไปโดยนับไม่ถ้วน บทที่หกสิบหก หนึ่งหลังจากนั้นพระองค์ทรงแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์แห่งการลงโทษซึ่งพร้อมที่จะมาและปล่อยพลังของน้ำที่อยู่ใต้แผ่นดินโลกเพื่อนำการพิพากษาและความพินาศมาสู่ทุกคนที่อาศัยอยู่และอาศัยอยู่บนแผ่นดินโลก พระเจ้าแห่งวิญญาณทรงบัญชาทูตสวรรค์ที่ออกไปว่าห้ามทำให้น้ำขึ้นแต่ให้ควบคุมไว้เพราะทูตสวรรค์เหล่านั้นมีอำนาจเหนือน้ำและข้าพเจ้าก็ไปเสียให้พ้นจากหน้าอีโนช